ต้นนี้เป็นต้นติดตานะคะ แต่ไม่รู้ว่าติดพันธุ์อะไรไว้ ติดไว้หลายสายพันธุ์เกิน ดูเพื่อนๆ แตกยอดแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งได้ลงกระถางเมื่อกี้เอง อันนี้ดู คือเป็นคนที่ติดตาไม่ค่อยติดนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร นี่ แต่ก็อยากทำ อยากขยายพันธุ์ไว้เยอะๆเลย เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าน้องเป็นกิ่งของสายพันธุ์ไหน ดีค่ะ